หาปลาข่อนเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มาเอานี่นกมันก็ลงมากิน เบิ่ง ได้หลายปานใดล่ะ เออ มีแต่ปลาเค็ง ปลาข่อนครับ ยาสีออก นี่ครับปลาข่อนครับ ปลาข่อนอีหลี มีแต่ปลาหมอ ภาษาอีสานเอิ้นปลาเค็งครับ อืม อ๋อ เบิ่งเอาเด้อปลาข่อน นี่ล่ะ ของแซ่บ ปลาข่อนปลาข่อน นี่ยังละเนาะแตดแปดอยู่นี่ คือปลาแท้ อืม แม่นปลาอยู่บ่ โอ้ย ปลาอีหลี ปลาเข็ง